สวัสดีครับ วันนี้กินอาหารอีสานนะครับ มีไอ้ตำไทยไข่เค็ม มีลาบหมูทอด เนื้อย่าง ปลาดุกย่าง จิ้มจุ่ม ข้าวผัดหมู แล้วก็อันนี้คือเนื้อใช่ไหมเออ
ใช่
โอเคเราจะลองกินให้ดูนะครับ กินบ่อยนะร้านเนี้ย คือชื่อเออสเลเตอร่อยนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ตำไข่เค็มนี่อร่อยสุด ใครที่บอกว่าไม่ก็ ผิด ลาบหมูทอด ไม่จิ้มเลยนะเพราะว่าไอ้นั้นคือ ซอสพริกหวานไม่ชอบ ต้องจิ้มกับอะไรดิ
นั่นไงเออ
นี่คือน้ำจิ้มอะไรนะ
เออจิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่วอ่ะก็ใช่ น้ำจิ้มแจ่ว
ชิมเชียว
จิ้มแจ่ว ลาบหมูทอดนี่อร่อยอ่ะ อะไรที่เปรี้ยวๆเผ็ดๆอร่อยอ่ะ เนื้อย่างนะฮะอ่า ไม่เหนียวนะ
อันนั้นไม่ใช่ well done perfect
มันคือ perfect
excellent.
excellent มากๆ